หนีออกจากห้องทดลองต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกและก็ตื่นเต้นประมาณหนึ่งจะเป็นยังไงไปดูคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับเอาเราภาพเป็นอะไรนี่ <laughs> ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมหนีออกจากโรงพยาบาลกันนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ป่ะเราทำไมอันนี้คือนางพยาบาลใช่ไหม ทำไมดูแบบตึงจัด เป็นท้ายไปเลย โอเค นี่มีกระดิกเท้าซะด้วยโอ้โหพี่อย่างตึง อันนี้คืออะไรรอเข้ารับบริการเหรอ นี่มีเช็คเวลาด้วยแต่นาฬิกาอยู่ไหนเนี่ยนี่เอียงคอ อันนี้คืออะไรคิวเหรอ 5,000 กว่าคิวอย่างนี้เหรอ อ้าวมีขอความช่วยเหลือว่ะคือยังไง เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นทางครับทุกคนแถบข้างบนจะเป็นระยะทาง อย่างนี้ก็โอเค นี่อันนี้นางพยาบาล โคตรเท่ อ๋อไอที่ภาพมันเป็นอะไรมันไม่ใช่ภาพเป็นอะไรเว้ยทุกคนแม่งเป็นกรอบกระจกอ๋อ โหอะไรครับเนี่ย โอเคมาสำรวจรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง แถบมุมซ้ายล่างน่าจะเป็นบินเหรอเก็บบินให้ครบ10อัน แล้วฝั่งขวาก็จะเป็นจำนวนเวลาที่เราเล่นแล้วก็เรา แพ้เกมนี้กี่ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับพาเราไปเล่นดีกว่า เข้าไปเลย โอเค โหในประตูเดี๋ยวส่งเสียงขอความช่วยเหลือห้ามเหยียบสีแดงครับเดี๋ยวมันจะเป็นระเบิด ขึ้นไปบนนี้ นี่เรียบร้อยต่อยต่อยต่อย ได้บินมา1อันละ เอ๊ะเมื่อกี้เราเดินผ่านบินที่เหลือหรือเปล่าวะ ลืมสังเกต เอ้ยโอ้โหเสียวว่ะ อันนี้คือ อึ๊บ ดูกันนะขอเช็คก่อน มีบินที่เราลืมเก็บหรือเปล่า อันนี้คือ ใจเย็นอันนี้ โอเค มุมหน่อยมุมหน่อยมุมหน่อย พอดีเลย เอ้ย <laughs> พอดีเลยใช่ตกพอดีเลย โอ้เสียดาย โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ย เอื้อเอื้อเอื้อ บินอยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเกือบไม่ถึงคือมันเหมือนโดดจะไม่ถึงนะทุกคน เพิ่งได้อันเดียวเองอะ บิน ชึบโอ้โห สำรวจรอบๆแป๊บ นี่ไงอยู่ข้างหลัง เจอที่สองอะ สำรวจก่อนสำรวจก่อน เคไม่มี ไปต่อ โอ้โหระเบิดมีทุกจุด ระวังเวอร์ เรียงกันเป็นตับเลยอันนี้ เอ้ย โอเค สำรวจก่อนสำรวจก่อนมีอันหนึ่งไหมหลบอยู่นี่ไม่มี ไม่มี อันนี้คืออะไรอ้าว อันนี้คืออะไรอ้าวจบเลยอ๋อ รอที่นอนก่อนแม่ปะโถ เราก็ไปติดใจรอซะแล้ว เอ้ยเอ้ยรอดได้ไงวะเมื่อกี้ ฟุกเฉย วันนี้ โคตรท้าทาย โอ้โหหลบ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 ได้ไงเนี่ย เฮ้ยบินมันหายากเว้ย ต่อยกันต่อยกัน จริงๆอ้าวนี่ไงมาปักอยู่ตรงนี้ อันที่สาม อันนี้คือ อ๋อหมุนโต๊ะหมุนโต๊ะพอเราข้าวเข้าไปวะ ทำไม อ๋อต้องกด drop แหมเราก็กดวาง โอเค ปึ๊บปึ๊บไม่ถึงว่ะ ถึงไม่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 ถึงว่ะทุกคน วางต่อกันได้ ไม่ควรจะต้องวางต่อกันได้แหละ โอเค นี่อะไร เฮ้ยเก็บบินก่อนเก็บบินก่อนโอ้โหโดนพยาบาลไล่ โอ้ยต้องกดปุ่มสีแดง โอเคประตูเปิด โอ้โหโคตรตึงอ่ะ โอ้โหแม่งไล่ไม่หยุดเลยโอ้โหไล่ถึงไหนโอเค <laughs> เกมไม่สนุกดีเว้ย เกมแบบ กวนๆดิ คือระเบิดมีทุกจุด นี่มันโรงพยาบาลจริงๆใช่ไหม บินบินบิน โอเค หลบตรงนี้ก่อน โอเค ไอ้ตัวที่เป็นลูกศรนี่คือจุดพักนะครับ เพื่อเราหลบไอ้รถเข็น โอเคได้แล้ว ดูรอบๆกัน นี่นะ อันนี้ แอบไอ้นี่เหมือนกันนะ หายากเหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำยาสคริปต์ทำให้เราผ่านด่านต่อไปโดยที่แบบไม่ต้องเล่นเลย คิดเอาเอง จริงหรือเปล่าไม่รู้ คิดเอาเองเฉย โอเค ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคน เลื่อย เลื่อยแบบว่าพร้อมทิ่มแทง ตอนนี้แมปมีคนเล่นแค่3คนเองนะครับตอนนี้ โอ้โห เมื่อกี้เกือบเหยียบ อันที่6เอ้ย โอเค โอ้เอ้ย เอ้ย คือ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย ระวังสีเขียว โอเค ไหนเราลองขึ้นดูซิมันมีอะไร ก็ไม่มีอะไร เป็นกอง หนังสือหรือเปล่า ถ้ามันเกิดมีบินอยู่ข้างบนนี่นี่เลยนะ เสียดายเลย โอ้ยข้างบนนี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นแบบพวกเครื่องจักรเหรอ อะไรแดงๆวะเนี่ย ห้องทดลองเหรอ เหมือนกับโรงพยาบาลนี้เป็นห้องทดลอง โอ้ยมีสมองด้วยทุกคน สมอง <laughs> มองย้อนๆก่อน เผื่อมีบินที่เราลืมเก็บ โอเคไปต่อ อันนี้อะไร อ้าว <laughs> เราก็รู้ว่า prop แบบเหยียบได้อะไรอย่างงี้ เหยียบทีจบเลย โอเค เข้าใจแล้ว งั้นเราห้ามเหยียบสีนี่ <laughs> เราเหยียบน้ำแม่งเลย โอเค เอ้ย โอ้โห เกือบ อีก4อันครับบิน เฮ้ย หลบหลบหลบ โอ้โห เป๊ะเวอร์ โอ้ย เกือบโดน เกือบโดนระเบิด อ้าว <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห เกือบโดนเข็ม ต้องเดินแบบมุมๆ ระวังระวัง ตอนนี้เราเดินมาเกินครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เราแพ้ไป6ครั้งนะครับ นั่นบินนั่นบิน โอเค แล้วยังไง ยังไงต่อ เอา สองรอบติดเอ้ยจะรีบไปไหนล่ะเราอะโอ้โหจังหวะโคตรฮา กระโดดพลาดจบเลย ต้องรอมันมานี่ก่อน กวนซะด้วย โดดปุ๊บหลบปั๊บ ไป อะไรครับเนี่ย โอเค ไอ้ด่านยากคือตรงนี้แหละฟึบ เอ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย มาเจอด่านยากเฮ้ยอันนี้ยากยากยาก กาจังหวะดีๆกาจังหวะดีๆ โอเค อันที่สองได้ละ เอ้า เดินไปเหยียบโดนน้ำเฉย โอ้เสียดาย โอเค โอ้เหลือตั้งอีกอันหนึ่งอะ เดี๋ยวรอมันกลับมาก่อน จังหวะพลาดเมื่อกี้ ชึบเอ้า เอ้าพี่ โอ้เซ็งเลย เอ้ย โอ้โหมันหนีเรามันหนีเรา เอาเว้ยติดเฉยติดเฉย <laughs> อ้าว จบเลย ไปยังไงทีนี้ โอเค รอตรงนี้หน่อย โอเค โคตรแย่ รอหน่อยรอหน่อย เฮ้ยไปโดนเข็มฉีดยา โอ้เสียดายบอกแล้วติดตรงนี้นานแล้วโอ้ให้มันได้อย่างนี้ โอ้จบเลย แพ้ตรงนี้นี่หลายครั้งละ ค่อยๆโดดใจเย็นๆบอกไปไหนก็ทำไม่ได้ <laughs> พอมีจังหวะก็โดดอยู่ดี โอเค เราให้อนุมาหารอน เสียดายเสียดาย โอเคครับ ได้แล้ว อ๋อมันจะวนมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เสียดายเลย หลบซิกแซก โอเค โอ้ย ผ่าน อันนี้คืออะไรนี่ เฮ้ยบินบินบิน อันที่8เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย มันหดด้วยเนี่ยโอ้อ๋อ อ๋อจบเลย <laughs> โอ้จุกจิกเวอร์ จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกไหม โอเค สิ่ง โอเค อันนี้เพิ่งขึ้นอันนี้เพิ่งขึ้น อันนี้เพิ่งขึ้นโอเค โอ้โหไม่น่า แพ้ แต่สนุกนะชอบ ด่านออกแนวแบบหัวอุ่นๆดิ เอ้า ใจเย็นๆหน่อย โอเค เอ้ยเรียบร้อย เมอ ฉันเมอ <laughs> โอ้โห ตายจะ20ละ สงสัยต้องไปที่ก้อนหินหรือเปล่าโอเค ประตูนี้เปิด กลับมาที่เดิม โอ้โห ดีนะยังไม่เคยเหยียบโดนปุ่มสีแดง แค่แบบเกือบเกือบ โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้ ลงไปเดี๋ยวก่อนนะข้างบนมีบินหรือเปล่า เช็คของแป๊บไม่มี ชืบ อยู่นี่เอ้าต้องมาเปิดนี่ก่อน นี่เดี๋ยววนไปอีกรอบนึง โอ้โหคนนี้ไม่ต้องโหลดระเบิดเลยเว้ย โอเคจะทางออก เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้เอ้ยนี่เอ้ยอันนี้อะไรว่ายน้ำเอ้ยครั้งแรกในแบบนี้ที่มีว่ายน้ำ นึกว่าเล่นมาริโอ อยู่ในไหนเนี่ย โอ้โหโคตรตึง โอเค โอ้โห จังหวะโอ้โหเริ่มไกล เริ่มตั้งแต่แรกที่จะบ้าหรืออย่างไร โอ้โห โดนทีเดียวมาเริ่มใหม่ โอ้โหโคตรไกล ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดนึง หัวแล้วว่ายน้ำแบบซอยยิกอ่ะ โอเค โอเค ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนยังไง เออ เออ อะไรครับเนี่ย อ๋อเฉียงเฉียงว่ะ นี่โอ้ย อะไรเนี่ยเกร็งไปหมดเกร็งลงเกร็งไหลหมดเลยเมื่อกี้ โอเค checkpoint ใกล้หน้าใกล้จบแล้วครับโอ้โหเราเขียนเร็วมาก บินอีกอันนึงอีก2อันหายไปไหนนี่เจออันที่9แล้ว โอเคอันเดียวอันเดียว นี่ดนตรี อ้าวเราขาดไปอันหนึ่งเหรอลืมเก็บเหรอ เสียดาย นี่บาสุก้าเอ้ย ยิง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  เฮ้ยสนุกสนุก แต่ระวังเหยียบลูกระเบิด ระวังเหยียบโดนกับดัก โอ้โห ลดไปครึ่งหลอดแล้วเรา เฮ้ยสนุกอยู่ นี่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  ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วหมายถึงเราเนี่ยใกล้แล้ว <laughs> โอเคนี่มีเต้นว่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเสียดายเราลืมเก็บอันที่10อ่ะ โอ้ขาดอันนึง เสียดายเสียดาย โอเคแต่ก็จบเกมโอ้โห ตกใจหมด อย่างไรก็ผ่านว่ะ ผ่านจากโรงพยาบาลอันสุดแสนจะมัน <laughs> โอเคครับยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้โห คือคักนี้ย้อนแสงหน่อยย้อนแสงหน่อย นี่สวัสดีครับ